ในที่สุดก็มาถึงวันนี้นะฮะวันที่มีดินเนอร์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเริ่มไปเรียบร้อยแล้วโรงแรมหรูริมน้ำเจ้าพระยาแล้วก็เจ้าภาพใช้ระบบอเมริกันแชร์นั่นก็คือออกกันคนละ เจ็ดพัน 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 ไม่มีใครที่จะมาเลี้ยงใครทั้งนั้นนะครับแชร์กันอ้าวโครงการเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลครั้งนี้อยู่ที่แมนดารินฮะแมนดารินโฮเทลก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแหละครับก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นเขาเขียนอย่างนี้นะครับแต่จริงๆจะใช่หรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าภายนอกก็ชื่นมื่นแหละแต่ภายในอาจจะคุกรุ่นเอาครั้งนี้มีภูมิใจไทยเป็นเจ้าภาพนะครับแต่ภูมิใจไทยก็ให้แชร์กันนะครับ <laughs> บรรดาหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาพรรคนั้นทยอยมาตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นทันทีที่คุณอนุทินนั้นนำนายกแพทองธารไปนั่งที่ห้องรับรองเจ้าตัวก็เรียกเก็บเงินรัฐมนตรี เรียกเก็บเลยนี่ สแกน คิว อาร์ Code ไหมพร้อมเพย์ไหมล่ะอ๋อทุกคนสแกนหมดเลยสแกน เจ็ดพัน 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 ไปเลย เจ็ดพัน แล้วก็นั่งร่วมรับประทานอาหารกันนะฮะบรรดารัฐมนตรีก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนกันนะครับเอ่อมีเพียงแค่ คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเท่านั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ควักเงินสดจ่าย ก็ ดูแลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติอาจจะอยู่ป่าอยู่อะไรแบบนี้ไม่ค่อยถนัดสแกน ก็คืองงอะสแกนไม่ได้ชาวบ้านก็บอกไม่เอาท่านเอา เออเจ็ดพันแบบนี้สแกนยังไงอะเอาเงินสดเลย ให้เลยส่วนนายกแพทองธารบอกว่าไม่มีเงินสดให้เลขาพรรคเพื่อไทยนั้นให้คุณสรวงศ์เทียนทองจ่ายให้ก่อนก็ปรากฏว่าคุณสรวงศ์ก็ต้องจ่าย หมื่นสี่พัน นะครับ <laughs> ไปดูช่วงนี้กันหน่อยครับ
ท่านเฉลิมชัยจ่ายค่าอาหารผมยัง จ่ายค่าอาหารผมก่อนไม่เอาโอน
ทวงทวงทวงหนี้เลยเหรอ
ทวงฮะ
เตรียมมา
คนละเจ็ดพัน
ไปไปไป
อันนี้
อยู่ได้ก็อยู่นะคะ
ท่านรัฐมนตรีทสจ่ายแล้วนะ
ค่ะ
ผมกับท่านเดนินนะเดนินเดนินท่านเดนินด้วย
ทุกคนจ่ายหมด
บอกว่าบอกบอกว่ามีความลับต้องคุย
หมื่นสี่
หมื่นสี่เหรอ
เดี๋ยวไปเก็บตังค์กันเลยครับ
คนละเจ็ดพันคนละเจ็ดพัน
ก็คือคนละเจ็ดพันที่เข้าร่วมปีนี้อเมริกันแชร์นะคะ
นายกเมื่อกี้เลขาจะจ่ายให้
ค่ะค่ะโอเค
โอเคค่ะ
แล้วท่านนายกไปจ่ายเลขา
ขอบคุณค่ะไปไป
โอเคค่ะ ถ้าเปิดกระเป๋าไม่มีเงินสดสักบาท
มันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่างเชื่อผมดิ นะเออไอแบบเนี้ยไอกิจกรรมแบบเนี้ยแล้วให้นักข่าวถ่ายด้วยเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่าง ขอโทษนะผมนึกไม่ออกวันนี้ <laughs> ปกติผมจะชอบอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ชอบนั่งดูแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะส่งผลไปถึงอะไรนะแต่ว่าวันนี้ผมตีความไม่ออกจริงๆนะครับหรือว่าผมอาจจะคิดมากเกินไป นะผมอาจจะคิดมากเกินไปอาจจะเอออยากจะช่วยกันแชร์จริงๆอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะก่อนจะกินข้าว นายกก็นำรัฐมนตรีแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลถ่ายรูปกันที่หน้าสนามหญ้าในพื้นที่ของโรงแรมเอ๊ะถ่ายรูปที่สนามหญ้านี่ก็คุ้นเนาะ อืม เวลามีการถ่ายรูปร่วมกันที่สนามหญ้าแล้วข้างหลังมีอาคารลักษณะแบบนี้นี่ถ่ายรูปอะไรนะ เฮ้ยเหมือนถ่ายรูปคอรมอเลย ยังไงเนี่ย เออล้อเล่น ผมคิดมากไปเองคุณไม่ต้องคิดตามผมหรอกนะครับ <laughs> สำหรับเมนูอาหารค่ำคืนนี้พิเศษมากเลยครับคุณผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาต <laughs> ไม่อ่าน <laughs> เพราะว่าเมนูแต่ละอย่างชื่อยากมากเลยแล้วก็ประกอบไปด้วยส่วนประกอบที่ยากมากๆที่ผมไม่อ่านเพราะว่าผมกลัวอ่านผิด เมนูของหวานก็ไม่อ่านด้วยข้ามขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ายืนยันว่าตัวเองนั้นไม่สนใจตำแหน่งรัฐมนตรีจะไม่เป็นแล้วนี่ หลังจากมีข่าวว่าไปผูกโยงว่าตัวเองนั้นจะกลับมาทวงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากคุณอาจารย์แหม่มนะฮะอาจารย์นฤมลนะครับในการปรับครม.ครั้งหน้ายืนยันว่าทุกวันนี้มีความสุขมากนะในการทำหน้าที่การเมืองฝ่ายนิติบัญญัติมีเวลาดูแลครอบครัวแล้วก็ตั้งแต่ส่งไม้ต่อให้กับอาจารย์แหม่มเนี่ยนะฮะทุกวันนี้ก็ไม่เคยไปสั่งการใดๆอาจารย์แหม่มด้วยลองฟังคุณธรรมนัสครับ
ข้องในเรื่องอะไร เรามีสถานะเป็นเพียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่สามารถจะไปก้าวก่ายกับการทำงานของระบบราชการได้ ในกระทรวงเกษตรก็มีเจ้ากระทรวงมีรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านอยู่แล้ว นั้นอย่าดึงผมไปเกี่ยวข้องอย่าเอาผมไปกับพัวพันเรื่องอะไร นะครับแล้วผมไม่ชอบทะเลาะกับใคร ผมมีจุดยืนเสมอว่าอย่าเอาผมไปยุ่งกับใคร และอย่ามายุ่งกับผมแล้วผมสวนไปเดี๋ยวจะจะหนาว นะครับแล้วผมไม่เคยแทรกแซง นะครับถามอาจารย์แหม่มได้เลยว่าตั้งแต่มอบหมายให้มาเป็นหัวหน้าพรรคไม่เคยไปสั่งอาจารย์แหม่มให้ทำนู่นทำนี่ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ที่นี่ไม่มีนายมีบ่าวไม่มีเจ้านายมีลูกน้อง มีแต่พี่กับน้องที่อยู่กันแบบครอบครัว
อันนี้คือไม่ได้เกิดจากการอธิบายนะครับแต่เกิดจากการที่แกโดนอะไรแล้วแล้วแกออกมาเตือน ว่าคนที่กำลังจะทำอะไรแกเนี่ยให้รับรู้ไว้นะว่าแกมีจุดยืนแบบนี้ อ่ะแกโดนแล้วนะไม่ใช่ inform อันนี้ไม่ใช่เป็นการ inform เป็นการตักเตือนว่าอย่านะ <laughs> อย่านะใครที่จะดึงแกไปร่วมว่ามีส่วนในการที่จะไปสั่งการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือไม่คือต้องยอมรับครับคุณผู้ชมครับคุณจำได้ไหมว่า คุณธรรมนัสนั้นน่ะจริงๆแล้วน่ะจะต้องมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร แต่พอเปลี่ยนนายกมาเป็นคุณแพทองธารก็ต้องได้รับการติดต่อประสานเพราะว่าคุณธรรมนัสนั้นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสมบัตินั้นหลุดออกจากการเป็นรัฐมนตรีได้ ก็เลยส่งผ่านต่อไปให้อาจารย์แหม่ม แล้วรัฐมนตรีช่วยทั้งสองคนนั้นก็ บอกตรงๆว่าคุณธรรมนัสสั่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมใช้คำนี้เลยนะฮะดังนั้นอาจจะมีส่วนปล่อยข่าวมาบอกว่าคุณธรรมนัสจะไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรหรือเปล่าคุณธรรมนัสบอกว่าอย่านะ อย่ามาทำแบบนั้นนะถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวผมเอาคืนนะประกาศเมื่อกี้เลยอะนะฮะนี่นะครับแล้วทำไมมันมาต่อกับการกินข้าวของรัฐมนตรีเนี่ย คุณธรรมนัสไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนี่อุ้ย ยังไงอะ ไม่รู้แล้ว อีกหน่อยรายการนี้จะเป็นรายการโหนแล้วนะ <laughs> คือเอะอะพยากรณ์ไปหมด คืออย่ามาเชื่อผมมากนะฮะผมก็เล่าไปตามสิ่งที่ <laughs> ผมก็เล่าไปตามสิ่งที่ผมนั้นอ่านข่าวการเมืองเป็นประจำทุกวันเพราะว่าข่าวหมวดแรกที่ผมจะเข้าไปอ่านทุกวันคือข่าวการเมืองเท่านั้นแล้วก็ค่อยไปต่อหลายๆอันหลายๆอันหลายๆอัน <laughs> แต่ผมไม่ได้รู้ลึกไม่มีใครรู้จักกันอะไรในคอรอมอในพรรคการเมืองอะไรทั้งนั้นนะครับขณะที่ก่อนหน้านั้นหลังประชุมคอรอมอเสร็จนายกแถลงข่าวกวักมือเรียกคุณอนุทินให้มาร่วมแถลงด้วยอีกต้องมีการกวักมือนะไม่งั้นไม่มาอ้าวเพื่อสยบรอยร้าวให้สื่อเห็นแต่มีโบ๊ะบะหน่อย เมื่ออาจารย์แหม่มนฤมลนั้นแซวไปว่าไม่ร้าวแล้ว ไม่ร้าวแล้วนี่คือไม่ใช่ว่าแก้วแตกหรือเปล่าหรือยังไงนะ เออแล้วขอจับมือคุณอนุทินก็ทำเอานายกกลับไปว่านี่ร้าวด้วยไหม คุณอนุทินตอบว่า นี่แตกเลยอุ้ย อะไรอ่ะ ไม่ร้าวเฉยๆนะอันนี้แตกแล้ว แตกแล้วนี่คือแตกแล้วนะนี่ตอนนี้แตกแล้วหรือเปล่าทุกคนก็หัวเราะชื่นมื่น <laughs> แต่ในใจ ตายตายแล้วกู หัวเราะกันทั้งวงเนี่ยเป็นแบบนี้อ่ะฟังเสียงช่วงนี้หน่อยครับ
รีบ รีบรีบกวักมือเชิญท่านอนุทินเลยนะคะเดี๋ยวเขาจะว่าเราลอยแล้วรีบก่อน มาจับมือ <laughs> อ๋อนี่แล้วแล้วด้วยเหรอคะยังไง
แตกเลย นี่ไว้ใจไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยไว้ใจไม่ได้
โดนด่า อ้าวแต่ตัวตัวท่านขำไม่ท่านไม่โดนว่าเนาะ ค่ะ
มีความมีเขาเรียกว่ามีความเจือนแทรกอยู่ในบรรยากาศ คุณจะเห็นนะมีความเจือนมีความเมฆหมอกครอบคลุมอยู่ในอากาศนะฮะเอาละครับ <laughs> เอ่อต่อฮะนะเราไปต่อนะเออคือขออภัยบอกชื่อเลขข่าวไปด้วย <laughs> คือมัน มันคุมตนไม่ได้แล้วเมื่อกี้ คือ moment นี้มันเป็น moment ประหลาด มันไม่คือมันไม่คือมันไม่เห็นบ่อยหรอกคุณ moment แบบนี้ มาถึงจั่วหัวก่อนเลยก่อนแถลงบอกว่าเดี๋ยวต้องรีบเรียกคุณอนุทินเดี๋ยวคุณอนุทินจะหาว่าร้าวเนี่ยและจับมือจับมือปั๊บอาจารย์แหม่มยื่นไปจับมือกันยื่นไปจับมือกันไม่ร้าวหรอกแตกเลย และนายกก็หันไปขำขำนานมากไม่ทราบว่าขำอะไรไม่บอกเราด้วยซึ่งเขาก็ไม่บอกเราหรอกเอาล่ะ เมื่อช่วงถึงเวลาให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ถามว่าวันนี้มีหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลคนไหนระบายความคับข้องใจบ้างหรือไม่อาจารย์นฤมลก็บอกว่า หันไปยกนี้หันไปยกนิ้วแล้วก็แซวคุณอนุทิน รองนายกพูดขึ้นว่า มีคนนี้ มันเต็มไปด้วยนัยยะไปหมดเลยงงไปหมดแล้วเนี่ยหัวสมองจะระเบิดแล้ว ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะตอบทันทีว่าไม่มีหรอกอันนี้ล้อเล่นแล้วก็ยังบอกว่ารัฐมนตรีดื้อทุกคนไม่เว้นแม้แต่ตัวนายกเองลองฟังท่านนายกครับ
วันนี้มีหัวหน้าพรรคคนไหนระบายความคับอกคับใจอะไรไหมคะ
วันนี้ <laughs> ไม่มีค่ะนี่ล้อเล่นนะคะจริงก็ไม่มีแล้วก็อย่างเมื่อกี้ก็คุยกันแล้วก็จริงจริงๆได้ได้ได้ความได้ความเขาเรียกว่าอะไรได้ข้อมูลได้ความรู้จากทุกๆท่านเยอะนะคะเพราะว่าหลายๆท่านก็เป็นรัฐมนตรีในหลายๆรัฐบาลนะคะ
มั่นใจในตัวรัฐมนตรีในรัตนาวาของท่านใช่ไหมคะว่าทุกคนจะสามารถสอบผ่านในสภาได้
โอ้มั่นใจค่ะมั่นใจในตัวรัฐมนตรีทุกๆคนค่ะ มีครั้งไหนที่ต้องตกให้เข้าที่เข้าทาง ไม่มีค่ะอาจจะมีสื่อมวลชนบางท่านอาจจะต้องให้เข้าที่เข้าทางอะไรนะ โอ้โหมาถึงจุดนี้ดื้อทุกคนแม้กระทั่งนายกด้วยค่ะ
ดื้อทุกคนแม้กระทั่งท่านนายกก็ดื้อด้วยที่เห็นแบบนี้ แล้วก็จะสังเกตได้นะครับว่าความแตกต่างระหว่างก้อนเมื่อกี้กับก้อนนี้คืออะไรก้อนเมื่อกี้พอเล่นมุกปั๊บ <laughs> ขำกันหมดเลยก้อนนี้พอ อาจารย์แหม่มชี้คุณไปที่คุณอนุทินปั๊บ คุณจะสังเกตให้ว่า กริบ กริบ
แล้วก็
มียิ้มนิดหน่อยและเงียบไปหมดเลย
เมื่อกี้ก็คุยกันแล้วก็ จริงจริงๆได้ได้ได้ความได้ความเขาเรียกว่าอะไรได้ข้อมูลได้ความรู้จากทุกท่านเยอะนะคะเพราะว่า
เออตีความไม่ออกหรอกบอกได้แค่นี้แหละ ขณะที่คุณอนุทินนั้นบอกว่าดินเนอร์ครั้งนี้ทำให้การทำงานชัดเจนที่สุดตั้งแต่ร่วมรัฐบาลชัดจริงๆครับ
หลายๆท่านก็เป็นรัฐมนตรีในหลายๆรัฐบาล
นายกกำหนดแนวทางชัดเจนว่าเราเป็นรัฐบาลด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันให้ยาวนานที่สุด หากมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจและมีการออกนอกแถวอันนี้เตือนนะอันนี้คือคำเตือนและผมว่า ก็ให้แต่ละพรรคนั้นช่วยกันปกป้องนะไม่ใช่ว่าพรรคใครพรรคมัน ปกป้องแต่รัฐมนตรีของพรรคตัวเองหากใครมีความรู้ความสามารถกรุณาช่วยแก้ต่างให้ด้วยเวลารัฐมนตรีคนหนึ่งถูกฝ่ายค้านกำลังจี้แล้วกำลังพูดไม่ออกใครก็ตามพอมีคำตอบกรุณายกมือขึ้นมาแล้วช่วยตอบแทนรัฐมนตรีคนนั้นด้วย นี่บอกเลยนะเนี่ย นายกประกาศตัวเองว่าเป็นผู้คุมกฎที่ทุกคนต้องทำตามแนวทางหัวหน้าพรรคและเลขาธิการต้องไปกำชับสสอย่าให้มีการแหกคอกซึ่งภูมิใจไทยไม่แตกแถวแน่นอนแม้ว่าจะเคยถูกบางพรรค แทงข้างหลังฟังคุณอนุทินครับ
พรรคภูมิใจไทยนี่เป็นพรรคแรกที่เอ่อในเปิด เป็นเป็นคน เอ่อบอกเลยบอกว่าบอกว่าเรื่อง การร่วมรัฐบาลเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลสปิริตของการร่วมรัฐบาลขอให้ มั่นใจว่า รัฐมนตรีทุกพรรคจะได้รับ การสนับสนุนนะครับ จากพรรคภูมิใจไทย
แม้บางพรรคจะแทงเคยแทงหลังก็เราก็มีสปิริต
ไม่มีปัญหานี่คือการร่วมรัฐบาลนะครับไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเอาเรื่องส่วนตัวมา มามาทำให้ ภาพรวมเสียไม่ได้คนละเรื่องกันครับ
คุณผู้ชมครับผมจะบอกความจริงอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในสภานะฮะ ความจริงนี้ก็คือด้วยความที่เดี๋ยวนี้ มันมีเทคโนโลยีผมยกตัวอย่าง กลุ่มไลน์ คุณผู้ชมรู้ไหมที่คุณผู้ชมอ่านกลุ่มไลน์อยู่ทุกวันนี้และสวัสดีวันจันทร์วันอังคารอะไรกันน่ะ เขาใช้ในทางการเมืองเพราะว่าอะไร ถ้าเป็นแต่ก่อนเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วอยู่ดีๆจะมีการสั่งให้เฮ้ยคนต่อไปเราแหกข้อกันเราไม่ยกมือให้เขา ทำยากมากฮะ มันไม่มีทางที่จะอยู่ดีๆแล้วสั่งการจากคนคนหนึ่งแล้ววิ่งไปหมดเลยแล้วให้ทุกคนรู้คุณเข้าใจไหม แต่คราวนี้ทุกวันนี้เวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจใครทำอะไรใครก่อน หัวหน้านั่งอยู่ข้างบนหรือนั่งดูโทรทัศน์อยู่พิมพ์สั่งการเลยว่าโหวตสวน พิมพ์สั่งการเลยว่าโหวตไม่เห็นด้วยจิ้มปั้งส่งถึงทุกคนเลยในสภา ผลปรากฏยกมือกันตามสิ่งที่คนพิมพ์นั้นสั่ง ดังนั้นวิธีการในการประชุมสภาแบบนี้มันเลยทำให้เกิดการแหกข้อกันง่ายมากๆเมื่อสักครู่ที่คุณอนุทินพูดนั้นเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและเตือนไปว่าอย่าให้เห็นนะว่ามีการแหกข้อก แล้วคุณอนุทินก็บอกว่าเราสัญญาว่าเราจะไม่แหกคอกแล้วดังนั้นถ้าคุณมาแหกคอกเรามันจะนำไปสู่การแหกข้อกลับในคราวต่อๆไปที่เรามีอำนาจที่จะทำนะฮะ คือการที่พรรคพรรคหนึ่งจะถูกถีบออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลน่ะ มันมักจะเกิดขึ้นในเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณผู้ชมครับนะฮะและนำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรี ปรับคณะรัฐมนตรีปั๊บก็อาจจะถีบบางพรรคนั้นออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้มันเป็นแบบนี้ ดังนั้นอย่า อย่าไปคิดนะว่าไอ้ไอ้กลุ่มทั้งหลายกลุ่มแชทไม่ว่าจะแอปพลิเคชันอะไรก็ตามนะมันไม่มีประโยชน์น่ะเขามีกลุ่มแชทกันหมดล่ะ กลุ่มแชทรวมกลุ่มแชทย่อยกลุ่มพรรคครม.กลุ่มพรรคร่วมของเรากลุ่มพรรคเราเองมันมีหมดครับคุณผู้ชมครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News